14:45 นาทีครับ NBT North รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันครับเดี๋ยวทีมงานเราจะได้ต่อสายนะครับพูดคุยกันกับท่านรองชัชวาล ฉายบุตรครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เราจะได้สอบถามถึงเรื่องของการตรวจสถานประกอบการในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในพื้นที่สวัสดีครับท่านรองผู้ว่าครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับขอบพระคุณท่านรองครับวันนี้ให้เกียรติกับรายการนะครับท่านรองครับเอกขอสอบถามทางมาตรการของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่นะครับสำหรับมาตรการห้ามบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้านและบริเวณต่อเนื่องอย่างไรกันบ้างครับท่านรองครับ
ครับ อันนี้ก็จะมีคำสั่งของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ในเรื่องของการห้ามบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ ภายหลัง เวลา 21 นาฬิกาหรือ 3 ทุ่มนะครับ
ครับ
นะฮะห้ามจำหน่ายแล้วก็ห้ามบริโภคนะครับ แล้วในพื้นที่ทั้งในร้านแล้วก็บริเวณต่อเนื่องเช่นขอบหลังคาอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ บริเวณพื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยนะครับ ครับ แล้วก็ขอให้ทางร้านเนี่ยปิด นะครับสำหรับร้านที่จำหน่ายสุราแอลกอฮอล์เนี่ยนะครับ ให้ปิดภายในเวลา 4 ทุ่มครึ่งครับ
ครับ
ครับ
ท่านรองครับของมาตรการนี้จะยาวไปจนถึงเมื่อไหร่ครับ
ในเบื้องต้นเนี่ยนะครับก็คง น่าจะอยู่ในช่วงนะครับที่กำลังมีความตึงเครียดในเรื่องของ จำนวนผู้ติดเชื้อนะครับ
ครับ
ของระดับประเทศเนี่ยมีค่อนข้างสูงนะครับ ระดับ 8,000 9,000 รายขึ้นไปเนี่ยนะครับ
ครับ
อันนี้ทางเชียงใหม่เนี่ยก็มีความเป็นห่วงนะครับ ก็คงจะต้องดำเนินมาตรการอย่างนี้นะครับต้องเรียนให้ทราบว่าจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยถึงแม้จะเป็นสีเหลืองแต่เราก็ต้องคุมเข้มนะครับ เนื่องจากว่า มีโอกาสที่จะเสี่ยงสูงในเรื่องของการแพร่กระจายในหมู่วงกว้างได้ครับ
ครับอันนี้ก็จะเป็น เรื่องของการจะ มีระยะเวลาขนาดไหนนี่ไม่ได้มีอำนาจทางผู้ว่าก็คืออยู่ที่ทางสบคเป็นประกาศเท่านั้นใช่ไหมครับท่านรองครับ
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยว
ครับ
ก็อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคณะกรรมการโรคติดต่อของจังหวัดเชียงใหม่นะฮะอย่างที่ผมนำเรียนแล้วคือสีเหลืองเนี่ยปกติก็บริโภคได้ตามปกติทั่วไป
ครับ
แต่มาตรการของเชียงใหม่เนี่ยเราก็จะเข้มงวดเพิ่มยิ่งขึ้นนะฮะเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนชาวเชียงใหม่โดยเฉพาะนะครับ
ครับ ครับ
เนื่องจากว่าสถานการณ์เนี่ย นะครับ อย่างที่ท่านทราบอยู่แล้วนะครับจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยนับวันจะมากขึ้นนะฮะเชียงใหม่เราพยายามคุมให้ไม่มากนะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเนื่องจากบุคลากรทั้งสาธารณสุขในแพทย์นะ พยาบาลต่างๆเนี่ยนะครับ ก็จะได้มีโอกาสในการ ดูแลนะครับพี่น้องประชาชนได้มากยิ่งขึ้นครับ
ครับ เห็นว่าช่วงนี้เจ้าหน้าที่กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ออกตรวจสถานประกอบการทุกคืนผลการออกตรวจเป็นยังไงบ้างครับสำหรับพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เราอะครับ
ครับ ครับก็นำเรียนอย่างนี้ครับในช่วง แรกๆนะครับก็ยังมีผู้ฝ่าฝืนจำนวนมากนะครับ
ครับ
แต่หลังจากที่ได้มีการทำความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็มีการตักเตือนไปนะครับถ้าหลัง สามทุ่มครึ่ง ไปแล้วเนี่ยท่านยัง ไม่หยุดจำหน่ายบริโภคหรือว่า ยังนั่งดื่มกันอยู่เนี่ยนะครับเราก็มีมาตรการในเรื่องของการคุมเข้มในเรื่องของการจับกุมดำเนินคดีต่างๆเนี่ยนะครับก็จะมีทั้งร้านที่ยังฝ่าฝืนการจำหน่ายแล้วก็มีผู้บริโภคเนี่ยนะครับยัง ดื่มนั่งดื่มกันเนี่ยนะอย่างเห็นได้ชัดเจนนะครับอยู่ในบริเวณร้านเลยเนี่ยนะครับ
ครับ
ต้องขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้ครับว่าในส่วนของเราเนี่ยก็มี มาตรการต่างๆนะครับก่อนที่จะดำเนินการเนี่ยเราก็จะมีในเรื่องของการผ่อนผันเวลานะครับแต่ไม่ใช่เป็นระยะเวลายาวนาน นะครับ สามทุ่มครึ่ง ไปแล้วเราถึงจะปฏิบัติการดำเนินการจับกุมนะฮะอันนี้เราก็มีการถ่ายวิดีโอทำอะไรต่างๆเรียบร้อยนะฮะ
ครับครับ
เพื่อที่ว่า พี่น้องประชาชนบางส่วนที่ไม่เข้าใจนะฮะ ก็ที่ฝ่าฝืนเนี่ยก็จะไม่สามารถโต้แย้งได้นะครับเรียนท่านอย่างนี้ครับ
อืม ครับคือเรายังพออนุโลมใจดีให้อยู่บ้างไม่ใช่แบบสามทุ่มเราก็จะไปตรวจไปจับก็คือเลทให้แบบสามทุ่มครึ่งอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับก็จริงๆแล้วจริงๆสามารถจับกุมได้หลังจาก สามทุ่ม ไปนะแต่เราก็พยายามผ่อนผันแล้วก็ให้มีเวลาช่วงหนึ่ง
ครับครับ
นะอย่างบางท่านถ้าติดลมอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะมีแต่มันก็ไม่ควรเกิน15 นาที
ครับ
นะฮะ เราก็ผ่อนผันแต่ทีนี้ชุดปฏิบัติการต่างๆเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเข้าไปหลัง
อืม
สามทุ่มครึ่ง ไปแล้ว
ครับ
ครับ
อันนี้คือทุกอำ
แต่ว่าก็จะมีบางอำเภอเนี่ยเขาเข้าไปเตือนก่อน
ครับ
ทุ่มนะฮะบางอำเภอเช่นสันกำแพงนะครับแม่แตง ดอยหล่อสันป่าตองเนี่ยเขาจะไปแนะนำก่อนทีนี้พอไปเตือนแล้วเขาปฏิบัติตามก็ไม่มีการดำเนินการ นะฮะ
อืม
ก็เขาก็ ทั้งผู้จำหน่าย นะครับแล้วก็ผู้บริโภคก็ปฏิบัติตามแต่ก็จะมีเฉพาะในส่วนของอำเภอเมืองกับบางอำเภอที่ ยังฝ่าฝืนอยู่นะฮะคิดว่าเราไม่ได้เข้มข้นเข้มงวดนะครับแต่เรียนให้
ครับ
พี่น้องประชาชนชาวเชียงใหม่นะครับทราบว่าเราปฏิบัติการทุกวันนะครับแล้วก็ทุกอำเภอครับ
ครับตอนนี้ก็คือต้องออกตรวจกันทุกคืนเลยใช่ไหมครับท่านรองครับ
ใช่ครับก็เพื่อ
ครับ
ความเชื่อมั่นและความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนชาวเชียงใหม่ครับ
ครับมีตัวแทนของผู้ประกอบการได้มาต่อรองกับจังหวัดไหมครับว่าสามทุ่มครึ่งสำหรับนักดื่มมันหัวค่ำไปขอต่ออีกสักชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยมีเข้ามาคุยกับทางจังหวัดไหมครับท่านรองครับ
มาตรการดังกล่าวเนี่ยนะครับเป็นทาง สมาคมผู้ประกอบการร้านอาหารเป็นคนยื่นข้อเสนอเองนะ
อ๋อเหรอครับ
ครับว่าขอให้ดำเนินการเนี่ยนะครับ
ครับ
นะฮะ 3 ทุ่มนะฮะแล้วปิดไม่เกิน 4 ทุ่มครึ่งนะฮะ อันนี้เป็นทางผู้ประกอบการเองนะครับเสนอมาเนื่องจากว่าเดิมเนี่ยมาตรการเราจะเข้มงวดกว่านี้นะ
อืม ครับ
ก็คือเราจะยกระดับสีเหลืองเป็นสีส้มก็คือห้ามจำหน่ายแต่ทีนี้ ท่านนายกสมาคมท่านเลขาท่านผู้ประกอบการต่างๆเนี่ยเดินทางมาเข้ามาชี้แจงในที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อเราก็เลยผ่อนผันให้นะครับ
ครับครับ
ครับต้องเรียนท่านอย่างนี้ว่า ท่านจะเห็นภาพสถานการณ์กันอยู่แล้วนะแล้วก็พี่น้องประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยก็ให้ความร่วมมือปฏิบัติด้วยดีมาตลอดนะฮะมีเพียงเฉพาะบางกลุ่มนะฮะหรือบางคนเท่านั้นเองที่ยังไม่เข้าใจนะฮะ
ครับ
อันนี้ต้องนำเรียนก็ต้องยึดถือส่วนรวมเป็นหลักนะครับครับ
ครับเพื่อความปลอดภัยของ คนส่วนใหญ่เป็นหลักดีกว่านะท่านรองเนาะนอกเหนือจากมาตรการเรื่องแอลกอฮอล์แบบนี้แล้วท่านรองอยากจะย้ำเตือนมาตรการอื่นๆให้กับพี่น้องทางจังหวัดไหมจังหวัดเชียงใหม่อีกไหมครับ
ครับใช่ ครับตอนนี้ก็คือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ท่านเจริญฤทธิ์ สงวนสัตย์นะ
ครับ
ท่านมีมาตรการในเชิงรุกนะฮะเรียนท่านอย่างนี้คนที่มาจาก10 จังหวัดกลุ่มเสี่ยงนะครับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมทั้ง4จังหวัดใต้เนี่ยนะครับรวมไปถึงอำเภอแม่สอดในจังหวัดตากเนี่ยเลยมีมาตรการเข้มในการคัดกรองตั้งแต่ท่านเดินทางเข้ามาเชียงใหม่ อันที่หนึ่งก็คือ PM ชนะนะฮะเราบังคับให้ทุกคนเนี่ยลง
ครับ
PM ชนะถ้าไม่ปฏิบัติก็เรามีบทลงโทษนะครับอันที่สองก็คือเราจะสวอปนะฮะทุกรายที่มาจาก10 จังหวัดกลุ่มเสี่ยงเนี้ย
ครับ
นะครับแล้วก็อำเภอแม่สอดนะครับตอนนี้ก็ที่สนามบินก็อย่างที่ท่านได้เห็นอยู่แล้วนะครับเราตรวจทุกวันนะครับแล้วก็จะมีโผล่มาวันละราย2รายนะครับวันก่อนมี5ราย4รายนะครับ
อืม ครับ
ครับสำหรับวันนี้ยังไม่ทราบยอดนะฮะ เรียนท่านอย่างเงี้ยมันก็จะมีผลของเมื่อวานเนี้ยย้อนกลับมาให้เห็นอยู่แล้วว่า นะครับเราตรวจเนี่ยนะครับได้ทราบผลยังไงสำหรับรถไฟกับ รถบัสเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ค่อยเจอเนื่องจากว่าคนเดินทางน้อยลงนะครับเรียนท่านอย่างนี้
อ๋อครับ
นะครับทีนี้เราก็จะมีมาตรการวันนี้เป็นวันแรกที่เริ่มสำหรับกรณีที่นำรถส่วนตัวมานะครับ
ครับ
นะฮะ
อืม
เราก็จะให้ กำหนดให้ท่านไปคัดกรองที่อาเขตนะครับ
ครับ
นะฮะแล้วก็ สำหรับคนที่มาจาก10 จังหวัดกลุ่มเสี่ยงเนี่ยครับวันนี้ก็เริ่มปฏิบัติครั้งแรกนะครับก็ได้รับความ กรุณาจากท่านนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่นะฮะท่านให้ ในเรื่องของ ส่งกำลังเจ้าหน้าที่ไปดูแลอะไรต่างๆเนี่ยนะครับให้เป็นไปตามมาตรการครับ
ครับ ครับสุดท้ายท่านรองจะมีอะไรฝากถึงพี่น้องประชาชนครับโดยเฉพาะเรื่องของการร่วมกันตั้งการ์ดไว้ไม่ประมาทการ์ดอย่าตกเรียนเชิญท่านรองเลยครับ
ครับก็คงตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ DMH PTA นะครับ ทั้งในเรื่องของการเว้นระยะห่างนะครับสวมหน้ากากนะครับทำความสะอาดนะครับ ที่มือนะครับแล้วก็บริเวณต่างๆนะครับรวมไปทั้งถึงลงไทยชนะ PM ชนะนะครับนะอันนี้ก็เพื่อมาตรการของพี่น้องชาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับในการที่จะได้ดูแลกันก็ขอฝากอีกประการหนึ่งครับถ้าท่านพบเห็นท่านใดเนี่ยมาจาก10 จังหวัดกลุ่มเสี่ยงนะครับก็คงจะต้อง ช่วยบอกนะครับท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านท่านอสมนะครับช่วยดูแลในการกักตัว บุคคลต่างๆเหล่านี้นะครับให้อยู่ครบ14 วันแต่ถ้าเกิดเขาต้องการเดินทางกลับไปก็ไม่มีปัญหานะครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าระหว่างที่อยากจะมาอยู่เชียงใหม่เนี่ยก็ต้องกักตัวก่อน14 วันนะฮะ
ครับ
ครับอันนี้ก็เป็นหลักการ ที่ทางคณะกรรมการโรคติดต่อได้กำหนดไว้ครับครับ
ครับวันนี้ขอบพระคุณท่านรองเป็นอย่างยิ่งนะครับโอกาสหน้าเอกจะรบกวนท่านรองใหม่นะครับ
ครับได้ครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบพระคุณครับท่านรองชัชวาล ฉายบุตรครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะครับนี่เป็นมาตรการเข้มนะครับสำหรับเรื่องของการตรวจสถานประกอบการที่ฝ่าฝืนคำสั่ง